ใครนะคะที่สามารถหา Easter egg ก็คือสิ่งของที่เราซ่อนไว้ในที่แห่งนี้เจอนะ ก็จะได้รางวัล
อาจารย์เอ๋ตัวเองอย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องกับคนนี้ด้วยนะจ๊ะโอ้โหโหโห
ฟี ฟี โอ้ย นี่นายจะนอนไปทั้งวันหรือไง ตื่นไปกินข้าวอาบน้ำได้แล้วเอ้ย เสียงอะไรอ่ะยังไม่อยากตื่นเลยโอ้ยตื่นก็ได้ ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเอ้ย อันนี้มันห้องฉันนี่ เอ้ย แล้วทำไมมันโล่งแบบนี้เนี่ยเฮ้ย แต่ว่าแม่ฉันทิ้งเงินไว้ให้10 ล้านนี่นะ เงินเยอะขนาดนี้แต่งห้องได้สบายเลย ไหนดูซิแล้วแต่งอะไรได้บ้างเอ้ยเดี๋ยวมันชินามอนโรโอ้โหยแหมชิวๆซื้อให้หมดเลยนี่ นี่แนะปึ๊บ เรียบร้อย โอ้โห นี่มันมีแต่ของชินามอนน่ารักทั้งนั้นเลย เรามาแต่งบ้านกันสักหน่อยดีกว่า อุ้ย อันนี้เก่าแล้วไม่เอาเก็บไปเลย นี่ คุณหมีลาก่อนนะ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีก โอ้ยอย่าเก็บฉันเลย ฉันขอร้องไม่ อุ้ยเตียงสวยมาก เอาไว้ไหนดีละเนี่ย ตรงใกล้ๆหน้าต่างกำลังดี ไหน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 หัวนอนหัวนอนอยู่ไหนวะหัวนอนมันอยู่ไหนอะหัวนอนอยู่ทางนี้หรือเปล่านี่ อยู่ทางนี้เหรอ โอ้ยน่าจะทางนี้ละโอเค เอาไว้ตรงนี้เลย ชืบโอ้ยสวยสุดยอดเนี่ยแหละ เอาไว้ตรงนี้ละกัน ไหนต่อไป อุ้ย นี่มันโซฟาชินามอนน่ารักจริงๆเลย ไหนดูสิฉันจะเอาไว้ตรงไหนดีนะเนี่ย เอาตรงนี้ละกัน เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ชอบชอบโอ้ย น่ารักจัง เหมือนชุดที่ฉันใส่อยู่เลย ก็แหมคนมันเป็นแฟนคลับอะเนาะ ลายอะไรนะเนี่ย มันเป็นเหมือนเอาไว้ทาสีเลยแฮะ ไหน ชึบ อุ้ย น่ารักมาก เอาทุกอันเลย นี่ เป็นลายชินามอนให้หมด โอ้โหยมีพื้นด้วยปึ๊บ โอ้โหยลายตาใช้ได้ เอ๊ะแต่ว่าเราเอาอันนี้บ้างดีกว่า เป็นพื้นนี่สีขาวสวยมาก แล้วก็ข้างบน ชึบเยี่ยมไหนยังมีของอีกตั้งเยอะที่ยังไม่ได้วางเลย จัดวางหน่อย อันนี้น่ารักแฮะ เหมือนขนมปังอะไรสักอย่างเลย เอาไว้ตรงนี้ละกัน ต้องแยกเป็นห้องครัว แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องดูทีวี เอาทีวีไว้ตรงนี้ เฮ้ย แต่มันต้องมีโต๊ะเด้โต๊ะอยู่ไหนล่ะเนี่ย อุ้ย ก่อนอื่นเอาโคมไฟมาก่อนดีกว่า เอ้ย โคมไฟติดกำแพงได้ด้วยแฮะ โอ้โห อย่าบอกนะว่าเราสามารถทำบ้านกลับหัวได้นะ ไหนดูสิ เอ้ยทำบ้านกลับหัวได้จริงๆด้วย อุ้ย อันนี้มันก็เหมือนโคมไฟเลยสิแบบเนี้ยเอ้ย แต่ฉันว่าเอาไว้ข้างล่างน่าจะ work กว่านะ นี่สินะเขาจะไปโต๊ะทีวีที่ฉันตามหา เฮ้ย เปลี่ยนมาไว้ตรงนี้ดีกว่า น่าจะสวยกว่าแฮะ เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ย ของมาทับกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ย เหมือน The Sims เลย เอาอันนี้ออกมาก่อนดีกว่า แล้วก็ค่อยเอาอันนี้เข้าไปแบบนี้ เราจะได้วางทีวีสวยๆได้ แล้วไหนทีวีของฉันอยู่ไหนแล้วล่ะเนี่ย นี่ไงทีวี ชืบแต่แดนอุ้ย น่ารักสุดๆเลย ต่อไปก็วางโซฟา ว้าวน่ารักมากๆเลยแล้วนี่อะไรเนี่ยอุ้ยนี่มันหุ่นชีดาบอนด้วยนะเอาไว้บนนี้ละกันน่ารักมากเลยคู่กับทีวีอุ้ยไหนจะมีหมอนอีกนี่มันเป็นรูปภาพนี่เอาไว้ข้างบนละกันโอ้ยใครที่เข้ามาในบ้านฉันนะบอกเลยว่าต้องตะลึงสุดๆแน่เพราะบ้านฉันนะมีแต่ของสวยๆทั้งนั้นอุ้ยมีกรอบรูป2อันเลยแฮะเอ้ยอันนึงไว้ตรงไว้ตรงนี้ละกันโอ้ยผมอะไรเนี่ยน่ารักจังเฮ้ยเอาไว้ตรงนี้ละกันตื่นมาก็เห็นหน้าชินามอนสุดน่ารักเลยอุ้ยท่านี่มันอะไรเนี่ยคัพเค้กขนาดใหญ่เหมือนเป็นเก้าอี้เลยแฮะเอามาไว้กับตรงนี้น่าจะเข้ากันนะไหนดูซิโอ้โหน่ารักสุดๆเอ้ยนี่ไงว้าวอุ้ยน่ารักมากเลยอะทุกคนอุ้ยน่ากินสุดๆเลยอะแต่เราจะกินชินามอนไม่ได้นะทุกคนนี่โอ้ยน่ารักเชียวโอ้ยมีหมอนกับโอ้ยอันนี้ด้วยแฮะเฮ้ยเอามาวางเรียงไว้ตรงนี้น่าจะ work แฮะเฮ้ยหรือว่ามันเอาไว้วางกับอันนี้ละเนี่ยเฮ้ยวางกับอันนี้ก็ work เหมือนกันแฮะงั้นวางไว้กับอันนี้สักอันละกันนะเฮ้ยแล้วแกจะเดินไปไหนล่ะใจเย็นสิโอ้ยน้องบราวใจเย็นนะคะ อุ๊ยฉันว่าถ้าเอาโซฟามาต่อกันน่าจะสวยแฮะนี่เหมือนโซฟายาวเลยสุดยอดแล้วก็เอาหมอนชินามอนมาแปะวางไว้น่าจะน่ารักเต็มไปหมดเลยตอนนี้โอ้ย I love ความหมอนน่ะนี่ชอบ feel แบบห้องรกๆจะได้ดูแบบมีอะไรเยอะๆอุ้ยแล้วก็เอ๊ะหรือว่านี่มันคือเก้าอี้สำหรับโต๊ะอันนี้ละเนี่ยถ้ามาวางรอบๆกันก็น่าจะเข้านะเป็นเหมือนที่นั่งเล็กๆน่าจะนั่งไม่ถึงเอาไปไว้ที่เดิมน่าจะโอเคกว่ากลับไปลูกกลับไปโอเคส่วนอันนี้เอามาเป็นโต๊ะข้างเตียงละกัน มี2อันก็ใช้2อันเลยอุ้ยยังไม่หมดเรามีห้องนอนแล้วก็ที่นั่งเล่นแล้วต้องทำห้องครัวด้วยเอาตรงนี้เป็นโซนห้องครัวละกันไหนเราเหลือนี่ไงตู้เย็นสำหรับทำครัวเอาไว้ใส่ของกินเยอะๆอุ้ยทำไมมันนอนอย่างนี้ล่ะลูกตั้งให้แม่หน่อยได้ไหมล่ะ นี่ไงล่ะอุ้ยเอาเคาน์เตอร์มาก่อนเคาน์เตอร์อุ้ยเคาน์เตอร์น่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยจะว่าไปอันนี้มันก็เกะกะแฮะเก็บไปก่อนละกันนะเดี๋ยวหาที่วางให้ใหม่เอาละเตาแก๊สเข้าไปเลยตู้นี้ก็สวยดีนะไว้ถ้าหาที่ไว้ได้แล้วจะเอากลับมานะพี่เก้าอี้แล้วก็พี่โต๊ะด้วยมาทำเคาน์เตอร์ต่อแต่มองไปมองมามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยแฮะจะเอาไว้แบบไหนดีละเนี่ยเปลี่ยนตู้เย็นมาไว้ตรงนี้แทนละกันโอ้ยฝีมือการแต่งบ้านของฉันนี่มันห่วยจริงๆจะแต่งออกมาสวยไหมเนี่ยเอ้ยอันนี้มันอะไรอ่ะอุ้ยอ๋อที่วางของเหรออุ้ยเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเอาไว้ข้างบนก็เก๋ดีเหมือนกันแฮะเอาไว้ข้างบนละกันจะได้หยิบจับใช้ของง่ายๆนี่แหละ ก็โต๊ะกินข้าวโอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเลยถ้าอย่างนี้แล้วก็สามารถชวน FC แล้วก็น้องๆทุกคนให้มากินข้าวในบ้านได้สิแบบนี้แถมยังมีอาหารสุดน่ารักเป็นรูปหน้าชินามอนน่ารักแบบนี้ใครจะไปกล้ากินละเนี่ยโอ้โห น่ารักทั้งนั้นเลยแฮะโอ้ยแต่ฉันจะเอาไงกับเคาน์เตอร์ดีละเนี่ยจะวางแบบไหนให้มันสวยอ่ะโอ้ยไม่มีศิลป์ด้านการแต่งบ้านเท่าไหร่เลยแบบนี้ก็อาจจะโอเคแหละมั้งได้อยู่เอาไว้แบบว่าหั่นผักหั่นปลาเฮ้ยเหมือนอาหารลอยได้เลยเมื่อกี้อ่ะชึบโอ้ยลอยได้จริงๆด้วยนี่มันปาฏิหาริย์อะไรเอาเคาน์เตอร์ไว้ตรงนี้บ้างก็ดีเอ้ยแล้วตู้เย็นมันจะเปิดยังไงล่ะแกได้คิดบ้างไหมเนี่ยโอ้ยเปลี่ยนมาไว้ตรงนี้แทนก็ได้ นี่ล่ะห้องครัวชินามอนสุดสวยเอาสมมุติว่ามันวางเท่ากันแล้วละกันนะนี่แล้วก็เตาแก๊สอุ้ยอันนี้มันโคมไฟนี่นะอุ้ยมันสวยมากเลยอะฉันอยากจะเอาไว้ข้างบนอะโอ้ยโคมไฟกับหัวลูกอุ้ยน่ารักมากเลยโคมไฟอะไรเนี่ยนี่แหละตรงกลางโอเคตรงกลางแล้วแหละ ปั๊บโอ้โหน่ารักสุดๆเลยทุกคนเอ้ยแล้วแกจะเดินไปไหนเราโอ้โหเดินอยู่นั่นแหละเอ้ยชีวิตนี้มันไม่เคยเดินเอ้ยอะไรอะเนี่ยโอ้นี่มันเป็นที่กั้นเลยนี่หว่านี่ห้องคาเฟ่เอ้ย หรือจะกั้นเป็นห้องนอนก็น่าสนใจดีเหมือนกันแฮะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับบ้านในฝันของน้องกอย <laughs> มีแต่ชินามอนเต็มไปหมดเลยนะคะตอนแรกจะทำเป็นบ้านไงกลายเป็นคาเฟ่ได้วันนี้พาเดินดูก่อนเลยหลังจากที่เข้ามานะคะเราก็จะเข้ามาเจอกับเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นเหมือนโซนสั่งอาหารนะคะมีป้ายเมนูแล้วก็เค้กขนมหวานเต็มไปหมดเลยพอเข้ามาทางขวาปุ๊บก็จะเจอเป็นห้อง VIP นะสำหรับแบบมานั่งคาเฟ่ชิลๆแล้วก็ดูทีวีเด้อเข้าไปทางนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับโต๊ะอาหารมีโต๊ะขนาด4คนแล้วก็2คนแถมยังมีโซฟาเล็กๆให้นั่งตรงนี้ด้วยโอ้โหสบายสุดๆเลยเอ๊ะฉันนั่งทำอะไรอยู่แล้วเนี่ยไหนนั่งตรงนี้โอ้ยตรงนี้มันนอนเลยนี่นะโอ้สบายจังเลยแฮะพอถัดเข้ามาเป็นทางนี้นะก็จะเป็นห้องครัวค่ะนี่ในห้องครัวก็สามารถใช้ครัวจริงๆได้ด้วยนี่ต้มน้ำเลยแล้วก็ล้างมือปิดปิดปิดก่อนปิดก่อนโอเคปิดปิดแถมยังปิ้งขนมปังได้อีกด้วยปั่นน้ำและที่สุดท้ายของคาเฟ่แห่งนี้นะคะก็คือห้องนอนของเรานั่นเอง feel แบบว่าโอ้ฉันทำงานเหนื่อยมาทั้งวันเปิดร้านคาเฟ่ทั้งวันขอนอนหน่อยเถอะครอฟี่อ้าวเหมือนนอนเล่นเลยนะคะแบบนี้ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะใครนะคะที่สามารถหา Easter egg ก็คือสิ่งของที่เราซ่อนไว้ในที่แห่งนี้เจอนะก็จะได้รางวัลอาจจะเป็นเซมหรือชุดในเกมหรืออยากได้เป็นรางวัลอื่นๆก็สามารถบอกได้ตามใจเลยรางวัลมีเพียง3คนเท่านั้นนะคะที่จะได้ ของที่เราจะให้หานะคะ ก็มีอยู่ 3 อย่างนี้ ใครที่หาเจอในบ้านหลังนี้แล้วก็ได้รางวัลไปเลย งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะ อย่าลืมมาร่วมเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เย้